Salmon Podcast มันสดอร่อย
ทฤษฎีสมคบคิดเรื่องลึกลับ
สัตว์ประหลาดฆาตกรรม
ความลี้ลับที่หาสาเหตุไม่ได้
เรื่องเล่าจากเคสจริงที่น่ากลัวกว่า fiction
สวัสดีครับผมยศมันประพงศ์
ผมธัญวัฒน์อิพภูดม
นี่คือรายการ Untitled Case
Untitled Case
โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case Trace Talk ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีไหมครับสบายดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีครับสบายดีครับผมชื่อโจ้ครับผม
สวัสดีครับ ผมยศครับสบายดีครับ
ผมก็โจบองโก้ครับสวัสดีครับสบายดีครับ
ไม่ใช่
คุณนี่ป่วนทุก Trace Talk เลยฮะ เป็น character
ผมมีแค่นี้แหละ ผมมีแค่นี้แหละเทสผมมีแค่นี้แหละไม่แค่นี้แหละ
จริงเหรอไม่มีอะไรเลยเหรอ
ป่วนคนอื่นไปวันๆแล้วก็ไม่ได้เตรียมเรื่องมา
ธัญวัฒน์
ไม่เคยมีอะไรเลย
เอออะไรวะ
นี่ครับผมมีเรื่องหนึ่งวันนี้คุณสองคนเคยได้ยินเรื่อง ลี้ลับใน TikTok ไหมครับ
เฮ้ย
โอ้ยเยอะพี่ทันเนี่ยชอบดูมากเลย
เยอะอะ
TikTok เนี่ยเยอะเลย
ดูคลิปลี้ลับเหรอ
คือไปเจอนี้มาเว้ยไปเจอ Account TikTok อันหนึ่งที่เขาอ้างว่าเขาอยู่ในปี 2027
เฮ้ยเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
แล้วมันเป็นโลกที่มีเขาเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวอยู่ใน โลกปี 2027 นั้นน่ะ account เนี้ยครับชื่อว่า Unico Sobreviviente คือเป็นภาษาสเปน เพราะว่าทั้งหมดเขาแบบอยู่ในสเปนหมดเลย แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า The Sole Survivor หรือว่าเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวอ่ะ
อืม
เขาลงคลิปว่า เนี่ยเขาตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลแล้วก็อยู่ๆไม่มีใครเลยมีเขาคนเดียวแล้วปีนี้ก็คือปี 2027 ซึ่งเขาก็พยายามแบบพิสูจน์หลายอย่างมากๆเลยนะมีการแบบไปคุยกับเหมือน Google Home อ่ะลำโพง Google Home อ่ะ ว่าปีนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่
อือฮึ
อ่า
ลำโพง Google Home ก็บอกว่าปี 2027
อืม
แล้วเขาก็ลงคลิปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งมันแบบคือไม่รู้จริงไม่จริงอ่ะแต่มันสนุกมากเพราะว่าไม่รู้เขาใช้วิธีในการถ่ายยังไงให้มันไม่มีคนเลยที่สเปนอ่ะไม่มีใครเลย
อันนี้คือที่เคยเห็นมานะพี่โจผมว่าจริงไม่จริงอีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้ามันจริงก็น่าตื่นเต้นแต่ว่าถ้ามันไม่จริงอ่ะก็น่าตื่นเต้นเหมือนกันว่าเขาใช้วิธีไหนในการถ่ายทำให้มันไม่มีคนเลยวะคือผมเห็นเขาเดินไปหลายที่มากนะเดินเดินกลางถนนไปโรงพยาบาล ไปห้างอ่ะไม่มีคนสักคนมันเป็นไปได้ยังไงวะ
มันก็ทำได้ป่ะจริงๆมันก็ทำได้ป่ะหมายถึงว่า
ได้ไง
เช้าเช้าอะไรเงี้ย
มันจริงๆมันทำได้แต่ว่า มันไม่มีคนจนเกินไปแบบเกินไปอ่ะ
ใช่ใช่
เช่
มันเกินไปพี่ทัน
นมันมีอยู่คลิปนึงเว้ยมันมีอยู่คลิปนึงทันเขาอ่ะโดนคนท้าเยอะมากในคอมเมนต์อ่ะเช่นแบบไปที่สนามบินสิแล้วเขาก็เลยแบบเขาก็ถ่ายเดินไปที่สนามบิน แล้วในสนามบินก็คือไม่มีคนเลยแบบไม่มีใครพนักงานก็ไม่มี
อืมอืมอืม
อันนี้สนามบินนะพี่
สนามบินนะที่แบบจริงๆแล้วมันควรจะมีคนแบบแทบจะ24ชั่วโมงหรือเปล่า
แต่นี่มันช่วงโควิดหรือเปล่านะมันล็อกดาวน์กันอ่ะ
ใช่
ไม่รู้สิ
คนก็สันนิษฐานอย่างนั้นเหมือนกันว่าแบบช่วงนี้มันโควิดเขาก็เลยแบบ คนอยู่บ้านกันเยอะเขาก็เลยใช้ช่วงนี้แหละในการออกมาถ่าย คลิปแปลกๆเหล่านี้
อ่า
ซึ่งมันมีการดำเนินเรื่องด้วยนะ คือ มันก็จะมีคนท้าเขามากมายแล้วหนึ่งในนั้นนะก็คือแบบอยากให้เขาแบบพิสูจน์ว่าเขาอยู่ปี 2027 จริงๆแล้วมันก็มีเขามาบอกว่า เหมือนเขาตื่นมาในปี 2027 แต่ว่ามันมี something บางอย่างที่มันยังเชื่อมกับปี 2021 อยู่
แล้วคำถามคือแล้วเขาคุยกับคนในยุค2021ได้ยังไงอ่ะ
เออใช่นั่นแหละ
ผ่าน TikTok ผ่าน TikTok
<laughs>
คือมี time jam นี้เหรอ
มึงไม่ เออมึงไม่คุยผ่าน Facebook ไม่คุยอะไรนะต้องผ่าน TikTok ด้วยนะ
ผ่าน TikTok
หรือว่าอันนี้ทฤษฎีก็คือว่าปี 2027 เนี่ย Facebook Line Twitter แม่งจะเจ๊งหมดแล้วเว้ยจะเหลือแต่ TikTok ครองโลกเขาก็เลยเลือก
ไม่ไม่
เฮ้ย
คุยผ่าน TikTok
เป็นไปได้เป็นไปได้
เออ
ที่ตัวมันสามารถ survive โลกได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เชี่ย
<laughs> Dance Culture
แล้วมันสนุกตรงที่มันมีไอ้นี่ด้วยเว้ย เขาอะเอาพวงกุญแจไปทิ้งไว้ตามที่ต่างๆในบาเลนเซียเขาอยู่ที่บาเลนเซียสเปน
อืม
ไปทิ้งไว้ประมาณ
อืม
3-4 ที่แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาไปทิ้งไว้แล้วมันสิ่งของเนี่ยมันจะเชื่อมกับปี 2021 แล้วก็มีคนไปหาเจอตามสถานที่ตรงนั้นจริงๆ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนะ มันไม่ควรจะ reverse ได้ป่ะพี่หมายถึงว่า
ถูกต้องเอออันเนี้ย
นั่นนะสินั่นนะสิ
ผมก็รู้สึกว่าอ่ะถ้ามึงอยู่ 2021 อ่ะแล้วคน 2027 เจออ่ะเอ้ยอันนี้โอเคอันนี้ก็แบบเออก็ตาม entropy นะแต่อันนี้คือมึงอยู่ 2027 มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นได้แบบเอ้ยทำไมวะ
มึงย้อนอดีตเฉยงง
เอองงอ่ะ
แต่ก็เป็น account ที่สนุกมากจริงๆไปตามกันได้เขายังลงคลิปอยู่เรื่อยๆ
ใช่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 
นี่ครับเรื่องแรกครับ
ผมมีแชร์เรื่องหนึ่งสั้นๆครับก็ถูรูถูกังไปก็คือเอาเรื่องตัวเองมาเล่าจะได้ไม่ต้องหาเรื่องเล่าเพิ่มเนาะคือผมอ่ะจะเล่าว่าผมเป็นงูสวัสด์เว้ย
ซึ่งงูสวัสด์มันคือไอ้นี่ป่ะมันเหมือนอิสุอิสัยป่ะ
เออคือผมอะก็งงมากว่าวันหนึ่งผมตื่นมาด้วยการเป็นผื่นที่ท้องอะนะ ผมก็งงว่าเอ้ยผมโดนแมลงกัดเหรอวะก็ตื่นมาก็แบบไม่ได้อะไรมันก็แค่คันๆเนาะสักพักมันก็เริ่มปวดแล้วก็เริ่มมีตุ่มขึ้นมาซึ่งตัวผมเองอ่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยงูสวัสด์ในภาพจำเราอ่ะมันควรจะปวดกว่านี้มันควรจะเจ็บปวดกว่านี้เราเองก็ไม่ได้ปวดขนาดนั้นก็เลยว่าหรือมันไม่ได้เป็นวะก็เลยวันนึงวันเสาร์เนี่ยผมก็เปิดให้พี่ชายดูพี่ชายผมเป็นหมอเนาะก็บอกว่าเออก็น่าจะเป็นงูสวัสด์แหละแต่ก็งงมากว่าเฮ้ยตัวเราเองก็นอนพอนะก็แบบนอน8ชั่วโมง9ชั่วโมงต่อวัน
อ่าฮะ อืม
แต่ก็งงว่าทำไมมันถึงเป็นได้เพราะว่าเท่าที่เคยรู้มานะคือฟังมาจาก รายการโรคภัยไข้รู้นี่แหละ <laughs> ของแซลมอนนะเนาะ
ติดตามได้นะครับ
เออคือเขาก็บอกว่ามันคือการที่เชื้ออีสุกอีใสอ่ะ พอมันอยู่ในร่างกายเราอ่ะมันอาจจะหายไปจาก คือมันอาจจะเป็นโรคอีสุกอีใสแล้วมันหายแล้วแต่ว่าเชื้อไวรัสอ่ะผมจำชื่อไวรัสไม่ได้นะมันก็ยังอยู่ในร่างกายเราเนี่ยแหละรอวันที่ภูมิคุ้มกันร่างกายเราตกจากการพักผ่อนน้อยหรือว่าเครียดหรือว่าวิตกกังวลอะไรก็ตามอ่ะมันก็จะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งมันก็ return กลับมา ในรูปแบบของงูสวัดซึ่งงูสวัดอ่ะมันจะต่างกับ
อืม
จากอีสุกอีใสตรงที่ว่าอีสุกอีใสมันจะขึ้นทั่วตัวแต่ว่างูสวัดมันจะขึ้นตามแนวประสาทก็เลยจะเจอแค่แบบครึ่งซ้ายบ้างครึ่งขวาบ้างหรือไม่ก็ถ้าเป็นหนักหน่อยเนี่ยก็จะขึ้นรอบตัวเลย
อืม
คือมันก็จะแบบน่ากังวลมากเหมือนกันคือตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะขึ้นเยอะแต่ว่าของผมมันขึ้นน้อยมากแบบแค่3จุดอะไรเงี้ยครับเป็น3 ปืดอะเนาะแต่ก็มันไม่ได้ลามไปไหนผมก็เลยไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่าพี่บอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้แต่ว่านี่แหละมันก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่นะคือช่วงเนี้ย
อ่า อืม
work from home ด้วยงานเยอะด้วยแล้วกูยังเป็นงูสวัสด์อีกโอ้แม่งเหนื่อยชิบหาย ชีวิตแม่งอะไรก็ไม่รู้
อันนี้คือตั้งใจมาบ่นแค่นั้นพออย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่อัปเดตให้ฟังเฉยๆอย่างน้อยผมก็มีเรื่องเล่าอ่ะอย่างน้อยผมก็มีอ่ะ ไม่เหมือนบางคนอ่ะ
โกงไปป่ะวะ
<laughs> แต่มันมีไอ้นี่ป่ะมันมี คำพูดโบราณอ่ะที่บอกว่างูสวัสด์อ่ะถ้าขึ้นรอบตัวแล้วจะตายเว้ย
เฮ้ยยศรอบยัง
ผมว่า ยังอย่าแช่งดิ
ไกลแล้วป่ะ
ยศมีสามตุ่มยศมีสามตุ่ม
คือ ผมก็นั่นแหละแม่ผมก็พูดเหมือนกันแต่แม่ผมก็พูดขำๆอะเนาะคือมันไม่ตายหรอกคืองูสวัสด์จริงๆแล้วไม่ใช่โรคที่เป็นแล้วถึงตายแต่ว่าในอีกแง่นึงก็คือถ้าผู้สูงอายุเป็นมันอาจจะมีอาการแทรกซ้อนได้จากการตุ่มแตกหรือว่าจะแบบอักเสบจนติดเชื้อ มันก็มีอาการตามมาได้พี่คือถ้าเป็นเยอะๆมันก็จะแบบลุกลามจนเอาไม่อยู่อะไรเงี้ยครับก็แบบไปหาหมอดีกว่าถ้าอายุเกิน 50-60 อะนะครับ
อืม
เฮ้ยผมมีเรื่องว่ะ
เฮ้ย มีได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ยังไงครับ
เออไม่มีแหละ
เอ้าเฮ้ยอะไรวะ
<laughs>
อีหยังวะ
คุณจะทำอะไร
พี่เอาไงเนี่ยพี่จะเอาไงพี่จะเอาไง
คุณ จะเล่นตัวเองหรือว่าคุณจะเล่นใคร
เออ
อ๋อมีอันนึงไปเจอมาในพวกเว็บไซต์พวก New York Times New Yorker อะไรเงี้ย
ครับ
ก็บอกว่า ในช่วง หลังที่ คือเมื่อก่อนมันปีที่แล้วมันเคยมีคนพูดถึงเรื่องช่วง pandemic อะช่วงไวรัสแพร่ระบาดคนมันฝันร้ายมากขึ้นจำได้ปะเราเคยเล่าในรายการปะ
นึกออก
อืม
วะแบบ
ใช่ใช่ใช่
มันเอฟเฟกต์ทำให้คนแบบฝันบ่อยขึ้นอะไรเงี้ย แต่แบบ อย่างไปอ่านใน New Yorker มักสูว่า บางอาการมันทำให้ไออาการฝันร้ายแบบเนี้ยมันตามหลอกหลอนคนไปเรื่อยๆไหมจะแบบจบโควิดไปแล้วอ่ะ
อืม
อืม
คือมันเหมือนเป็นแบบเป็น long term effect อ่ะ
อืมอืมอืม มันยังคงตกค้างอยู่เงี้ยเหรอ
เออไป long COVID เป็นเอฟเฟกต์ของ long COVID อ่ะ
เออ โหเฮ้ยนี่แบบนี้มันอันตรายแล้วเนี่ยพี่ผมว่า
แล้ว อย่างในไทยเองเราก็เห็นคนในทวิตเตอร์หลายคนพูดถึงนะว่าแบบว่าเออช่วงนี้กลับมาฝันร้ายแล้วเพราะว่ามันกลับมา work from home มันแบบ
อืมอืม
เป็นเดือนนึงแล้วอะไรเงี้ย มันก็แบบเออว่ะอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
มันก็หลีกหนีไม่ได้เนาะไม่ถึงว่ามันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ว่าจะฝันไม่ฝันอะ
ใช่ใช่ใช่เออคือผมว่ามันอะไรก็ตามที่มันอยู่ใน
อืม
subconscious หรือว่าจิตใต้สำนึกอะแม่งยากมากเลยการที่เราจะไปทำให้มัน healthy ขึ้นอะคือเราไม่รู้ตัวเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราเครียดอยู่อะ
มันสามารถ
แล้วมันก็แบบเอออาจจะ
ข่มใจก่อนนอนได้ไหมท่องตัวเองว่ามึงห้ามฝันมึงห้ามฝันมันช่วยได้ปะ
ไม่น่าได้แม่งจะนอนไม่หลับจะนอนไม่หลับเอา
ก็ทำไม่ได้ป่ะ แต่ก็มีคนบอกเหมือนกันว่าแบบการมี night routine ที่ดีมันอาจจะทำให้เรา เหมือนแบบไม่ฝันก็ได้นะเช่นแบบการแบบ
อืม
พักจากโซเชียลมีเดียก่อนนอนหรือว่า ก่อนที่จะนอนสักครึ่งชั่วโมงอาจจะต้องแบบ ไม่ทำงานแล้ว อะไรเงี้ยแต่มันยากแหละในยุค
อืมอืม
ซึ่งมันยากเปล่าวะ พี่
work from home ที่แบบ
ยากจริงยากจริง
ยากอะ เพราะเราก็ติดการทำงานยิ่งสมมติแบบเนี้ยเวลาวัยทำงานเราก็ติดการทำงานแบบไม่เป็นเวลา บางทีงานบางทีไอเดียมันยังมามันก็แบบทำงานต่อไปเรื่อยๆ
เออเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง
คุณธัญวัฒน์คุณแกะอะไรครับเนี่ย
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องแบบไอ้ mental health อะไรเงี้ยเราเพิ่งได้ว่าไปซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่ง
เออ
อ่ะฮะ
ชื่อนี่คือเพิ่งเปิดยังไม่ได้แกะหนังสือ
แกะให้ดูเลยว่ะเชี่ย
Unbox ช่วง
unbox
ธัญวัฒน์ unbox
คือเล่มนี้ เห็นป่าวะ
ชื่อว่า
อ๋อเมื่อโลกซึมเศร้า
เมื่อโลกซึมเศร้าของอาจารย์สรวิช ชัยนาม
อืมอืมอืม
มันน่าสนใจไงครับเล่มนี้
ดีมากนะเหมือนเขาไม่ได้มองเรื่องซึมเศร้าเป็นเรื่องแค่ individual อ่ะ หมายถึงว่าไม่ได้มองแค่ปัจเจกอ่ะมันมองอาจารย์สรวิชแกเป็นสายซ้ายๆหน่อยมาร์กซิสหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
แกจะมองประมาณแบบ
อืม
อ่าฮะ
ว่าทุนนิยมมาส่งผลต่อ ทำให้จิตใจคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือว่า
อืมอืมอืม
เหมือนจะข้างหลังมันจะมีดีเบตมั้งว่าเวลาเราพูดถึง
อืม
mental health หรือพูดถึงปัญหาสังคมมันพูดถึงแค่ตัว ปัจเจกไม่ได้นะมันพูดถึงระบบอะไรเงี้ย
ปัจเจกอืม
อืม
ก็เลยแบบโดนป้ายยามาโดนคุณแชมป์ทิพกรป้ายยามา
อืม
เออผมเห็นผมเกือบซื้อแล้วเหมือนกันโดนคนเดียวกันป้ายยา
เขาทักมาหาผมใน message เลยทัน เล่มนี้ดีนะอะไรเงี้ยสุดท้ายยอมแพ้ไปโดนป้ายยาซื้อมา
<laughs> เหรอ เออ
คิดว่าน่าดี
ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่าคือผมเองก็กำลังอ่านหนังสือของอาจารย์สรวิชชัยนามเหมือนกันเล่มหนึ่งอ่ะแต่ว่าไม่ใช่เล่มนี้นะ
ของ
คือบังเอิญมากเลยผมเพิ่งสั่งซื้อ เล่มหนึ่งมามันเป็นหนังสือไม่ใช่ไม่ใช่
เรื่องความรักปะ
คือมันเป็นหนังสือที่อาจารย์แกเขียนถึงนักปรัชญาคนหนึ่งที่ชื่อชีเชกอ่ะ
ที่เช็คอ่ะ
เออเออเขาอาจารย์คือผมเองก็อยากเข้าใจพวกปรัชญามากขึ้นนะก็เลยลองซื้อมาอ่านดูคือเขาอาจารย์แกวิเคราะห์ บทหนังสือเรื่อง violence ของชีเชกเนี่ยแหละเออผมอ่านไม่ถูกเหมือนกันเออก็รู้สึกว่าเอออาจารย์เป็นคนที่มีมุมมองแล้วก็สามารถวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้อย่างคมคายอ่ะดูความรู้เยอะอ่ะ
อืม
เราอ่านคร่าวๆแบบตอนเปิดอ่านเล่มหนังสือว่าภาษาเกมไม่ยากเลยนะ
อืมอืมอืมใช่เข้าใจง่ายมากเลยอ่ะ
อ่านง่ายแต่เข้าใจว่ามันกันมีคนแปลที่พวกแกเขียนเล่มนี้มันแบบว่า เขียนภาษาอังกฤษอะแล้วก็มีคนแปลมาเป็นไทยอีกรอบหนึ่งอะไรอาจจะช่วยเกลาให้แล้วอะไรเงี้ยนะเราว่า
อ๋อ
อ๋อ
เออ
แต่คิดว่าเป็น
เอ้ยน่าสนใจ
เออ
ถ้าอยู่ที่บ้านแล้วแบบไม่มีอะไรอ่านถือว่าก็สั่งซื้อมาอ่านก็ได้นะเล่มนี้นะคิดว่าน่าสนุกดี
เก่งจัง ครับ
อืม
เห็นไหมผมมีเรื่องแล้ว
ครับ
ผมรอดตัวแล้ว
เออเนี่ยแหละสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ต้องเตรียมมาเราเอาเรื่องตัวเองมาเล่านะครับ
มีเรื่องเฉยว่ะ
เออ
ผมบอกแล้วว่ารายการนี้เกิดมาเพื่อพี่โจคนเดียวไม่ได้เกิดเพื่อเราสองคนหรอก
ครับผม พี่โจเดอะแบกครับ
ผมมีอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ผมไปเจอมาจากเว็บไซต์ The Matter นะครับ
เฮ้ยเว็บไซต์ชื่อดัง
ผมอ่านแล้วผมชอบมากเลยครับอันนี้คือ มันมีข่าวว่าที่บาหลีอะครับ มีนักท่องเที่ยวโดนจับเพราะว่าทาสีบนใบหน้าเป็นหน้ากาก
อืม
ฮะ เหรอ
คือใช่คือมันเป็นยูทูบเบอร์เว้ยเป็นแบบเหมือนเป็น คนสหรัฐเชื้อสายไต้หวันกับรัสเซียเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง แล้วเขาทำคอนเทนต์ลง YouTube ด้วยการแบบลองดูว่าจะทาสีบนหน้าให้กลายเป็นหน้ากากแบบทาสีฟ้าสีขาวให้กลายเป็นหน้ากากเลย
มันคือ สีหน้ากากอนามัยสีขาวๆเขียวๆอ่ะ
แล้วก็
อ๋อนึกออกแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่สีขาวสีขาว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 ฟ้าฟ้า
เคยเห็นเคยเห็น
แล้วก็ เขาก็ทาหน้าแบบเนี้ยเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเว้ย แล้วปรากฏว่า
อืม
มันไม่มีใครจับเขาได้
อืม
พนักงานก็คิดตังอะไรเขาแบบปกติเลยไม่รู้ว่าแบบเขาไม่ได้ใส่หน้ากากอะทั้งที่บาหลีที่อินโดนีเซียมีกฎหมายเรื่องการใส่หน้ากากที่เข้มงวดมาก
อืม
แล้วพอ ลงคลิปลง YouTube ไปแบบนี้ปรากฏว่าโดนด่า
สมควรอะ
อืมสมควรแหละ <laughs> ใช่ใช่ใช่
สมควร
เออ
โดนด่าแล้วก็เขาก็เลยต้องลบคลิป YouTube แล้วก็ ออกมาขอโทษ ส่วนทางอินโดนีเซียก็ออกข่าวมาว่าอาจจะขับไล่สองคนนี้ออกจากอินโดไป
โอ้โห ไอ้เหี้ยโหดอยู่อ่ะ
ในประเทศ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ในประเทศออกไปเพราะว่าอินโดอ่ะติดเชื้อเยอะมากเว้ยติดเชื้อไป 1,600,000 ราย แล้วก็ตายไปแล้ว
อืม
45,000 เขาก็ต้องซีเรียสมากแหละในการแบบควบคุมโรคให้ได้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรนะกาลเทศะ
อืม
แล้วยิ่งมาดูคือมันไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของ คลิปนี้มันคืออะไรอ่ะคุณแค่มาเล่นสนุกกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบคุณจะสร้าง
เออ อืม
impact อะไรต่อสังคมหรอนอกจากการที่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใส่หน้ากากก็ได้นี่หว่า
อืม
ทาสีไปก็สนุกดีอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืมอืมอืม
เฮ้ย
เข้าใจเข้าใจ
ประมาณนั้น
ต่อจากพี่โจมีข่าวหนึ่งผมไปอ่านมาจากใน Vice เมื่อวานมั้ง
ครับ
ก็โควิดนี่แหละแต่ว่าเป็นเรื่องที่แบบก็ดักๆเป็นคดีที่แบบน่ากลัวประมาณว่าแบบ อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้อินเดียมันโควิดมันรุนแรงปะมันรุนแรงมากๆเนี่ยแล้วแบบระบบ
เออ ใช่
รุนแรงรุนแรงมากแล้วมันมีสายพันธุ์อินเดียด้วย
ใช่แล้วระบบสาธารณสุขที่นั่นกำลังแบบเข้าขั้นแบบวิกฤตล้มเหลวแล้วพังแล้วอะไรเงี้ย คือคนก็ไปโรงพยาบาลไม่ได้คนไม่ถึงเข้าไม่ถึงท่อออกซิเจนแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
มัน
อืม
มีเขาเรียกว่าเป็น ธุรกิจแบบหนึ่งในตลาดมืดอินเดียที่มันกำลังเฟื่องฟูตอนนี้คือ การขาย ไอ้ท่อออกซิเจนน่ะ
อืมอืม
ฮะ
ท่อออกซิเจนแบบใหญ่ๆอ่ะไม่ใช่ท่อเล็กๆนะเนี่ยว่าสมมติว่าเป็นตามงานที่มันเป็นท่อใหญ่ๆใหญ่ๆมากๆอ่ะ
เหรอ อ่ะ
หนักๆอ่ะเอาไว้แบบอัดลมลูกโป่งหรือว่า
อืม
ใหญ่กว่าท่อบาดาลน้ำอ่ะ ที่แบบเวลาคนไปดำน้ำมันจะมีท่อออกซิเจนข้างหลังอันนี้ใหญ่กว่ามัน 2-3 เท่าใหญ่มากๆอ่ะพี่โจยศ
อ๋อ
ให้เช่าเว้ยคิดราคากันแบบเยอะแพงมากอ่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่เขาทำได้คือ ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปเข้าได้นะตอนนี้สิ่งที่ขาดตลาดมันขาดตลาดไปแล้วเพราะว่าคนรวยอ่ะ ไปซื้อมาหมดแล้วเว้ย
อืมอืมอืม
เพราะมันขาดถึงขั้นนั้นแล้วขาดท่อออกซิเจนแบบต้องไปหาของเถื่อนมาแล้วอ่ะ
อืม
โห
คือแบบ
รุนแรงว่ะ
แล้วคนจนก็รุนแรงว่ะ แล้วปกภาพปกบทความบทคำสกู๊ปข่าวของไวท์มันคือแบบผู้หญิงคนหนึ่งนั่งในรถอ่ะแล้วก็เอาที่ครอบจมูกป่ะออกซิเจนอ่ะ
อืมอืม
มาใส่ไปโดยที่ ไอ้ท่อออกซิเจนไอ้แท่งนั้นอ่ะใหญ่ๆ ถูกวางไว้ในรถอ่ะคือแบบ ให้คนสลับมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม
แบบโหมันน่ากลัวว่ะ
หนักหนัก คืออันเนี้ยเสริมไม่ทันผมไปกำลังจะพูดถึงเรื่องเดียวกันเลยคือผมมันไม่ได้ไปอ่านบทความแต่ผมฟังมาจาก Podcast ของ The Journal ของ Wall Street Journal นั่นแหละ
อืม
คือเขาอ่ะก็มีนักข่าวคนนึงไปทำข่าวที่กรุงเดลีเรื่องโควิดเนี่ยครับ ก็เขาก็เล่าให้ฟังว่า situation หรือว่า scenario ที่นั่นเนี่ยคือมันเป็นโรงพยาบาลรัฐเนาะแต่คือมันแน่นไปหมดเลยอ่ะมันแน่นไปด้วยคนไข้ผู้ป่วยแล้วก็รถที่แบบมาจอดอ่ะก็คือมีตุ๊กๆมาส่งบ้างมีแบบแท็กซี่มาจอดบ้างอะไรเงี้ยพี่แต่คือ มันมีหลายคนมากๆซึ่งจะเป็นส่วนใหญ่อะที่แบบมาพร้อมกับความหวังแบบกระเตงลูกที่ป่วยมาแต่ว่าก็ต้องเข้าไปแป๊บเดียวแล้วก็เดินกลับมาเพราะว่าข้างในมันเต็มหมดแล้วมันไม่มีพื้นที่ที่ใครก็ได้ไม่ว่าเป็นใครอ่ะไม่มีใครสามารถนอนในโรงพยาบาลได้แล้วอ่ะแล้วเขาก็พูดถึงวิชวลนึงที่เหมือนที่พี่ธันเล่าเมื่อกี้เลยคือมันมีตุกๆคันนึงที่มาถึงปุ๊บก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งลงมาแล้วก็เขาก็แบกถังออกซิเจนลงมาด้วยเว้ยก็คือแบบ
อืม
เดี๋ยวนี้มัน
อืม
คือโรงพยาบาลอ่ะไม่ provide ออกซิเจนให้แล้วเพราะมันขาดตลาดหรือว่าเพราะว่ามันเป็นนโยบายอะไรสักอย่างด้วยซ้ำอ่ะจนคนที่อยากหายจากโควิดหรือว่าอยากได้รับการรักษาอะไรเงี้ยคือต้องไปหามาเองอ่ะ
อืม
คือมีเตียงให้ก็จริงถ้ามีเตียงให้ก็จริงนะก็ต้องมีออกซิเจนของตัวเองด้วยซึ่งก็ต้องไปดิ้นรนต้องไปหาเองอีกอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะหาได้อย่างเช่นที่พี่ธันว่ามันคือต้องไปหาในตลาดมืดซึ่งโหผมว่า มันเป็น situation ที่หดหู่ประมาณนึงนะแบบมากๆเลยแหละ
ใช่
อืม
มีใครมีเรื่องอีกป่ะครับ
ไม่มีแล้วครับโอ้ยผมมีเรื่องนึงครับผมมีเรื่องอยากจะแก้ข่าวนิดนึงครับคือว่าจากที่คราวที่แล้วที่ยศบอกว่าเราจะเบรกกัน3ปี <laughs> มีคนแตกตื่นมากมาย
<laughs> ไม่ใช่ผมเว้ยพี่ทัน
มีคนแตกตื่นมากมายจริงๆก็คืออ่ะ ใครที่ไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับจริงๆมีชี้แจงในกลุ่ม Untitled Club ไปแล้วแต่ว่าใครที่ฟัง Podcast อย่างเดียวก็ ขอบอกตรงนี้ว่าเดี๋ยวเราจะมีการพักเบรก ของรายการ Untitled Case เนี่ย1เดือน คือเบรกทั้ง Untitled Case เลยแล้วก็ Untitled Case Trace Talk ด้วย แต่ว่าจะเบรกหลังจาก EP ที่100เป็นต้นไปครับ
ครับ
แล้วก็
1 เดือนแล้วก็กลับมา
นานแค่ไหนครับ
นาน1เดือนครับผม
เดือนหนึ่ง
ผมไม่กล้าพูดแล้วเดี๋ยวโดนด่า
เออ
<laughs>
เออ
เอ้ยมีสุดท้าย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 
ประมาณนี้ครับ มาครับ
ใน Netflix มันมีอันนี้เข้าใหม่เป็นสารคดีของ Son of Sam อ่ะ
หรอจริงเหรอมาอีกแล้วเหรอโหยทำไมเดี๋ยวนี้สารคดี
อ่า
True Crime แบบเอาพวก serial killer แบบ mass mass มาบ่อยจังดีจัง
เออ ส่วนอันนี้มันจะเป็นเข้าใจว่า เราดู trailer แล้วเหมือนมันอยู่บนข้อสันนิษฐานว่า Son of Sam ที่เป็น serial killer ไม่ได้เป็นคนร้ายแค่คนเดียวเว้ย
อ๋อเหรอ
คือ
อืม
มันมาด้วยทฤษฎีใหม่ว่า Son of Sam ไม่ได้ลงมือคนเดียวอะ
เออ มี partner in crime เงี้ยเหรอ
มีอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยคิดว่าเออว่ามันก็เป็นโจทย์ใหม่ที่แบบ
เออ
น่าจะเป็นอะไรที่เราไม่เคยรู้อะไรเงี้ย ว่าจะนั่งดูคืนนี้
เออเออเออน่าหนุกดี
อยู่ใน Netflix นะครับ
อืม นั่งดูซีรีส์ดูอันเนี้ยน่ะเหรอครับ
ครับผม
โอเคครับตามนั้นครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอแนะนำอีกสักอย่างหนึ่ง
เอ้ยอะไรเนี่ย
ก็ค
ครับ
ือเป็น channel YouTube ที่ชื่อว่า Kiwami Japan ครับ
อ่า
KIWAMI Japan นะครับก็คืออันเนี้ยผมกับพี่โจอ่ะบังเอิญเคยดูเหมือนกันแล้วก็เมื่อวานผมส่งพี่โจไปปรากฏพี่โจบอกว่าเอ้ยผมเคยดูแล้วคือมันเป็น channel YouTube ที่ มันมีประมาณหลายร้อยคลิปนะผมไม่แน่ใจจำนวนแต่คือทั้งหมดอ่ะมันเป็นคลิปทำมีดหมดเลย มีดแบบ handmade นะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังว่าเขาทำมีดจากอะไรบ้างนะคือเขาทำมีดจากก้ามปูทำมีดจากแตงกวาทำมีดจากไข่ทำมีดจากลูกอมทำมีดจากทรายทำมีดจากช็อกโกแลตทำมีดจาก เล็บมนุษย์อะไรเงี้ยคือไม่มีอีกเยอะมากเลยเว้ยคือผมก็ทึ่งมากๆนะว่าคนคนหนึ่งอ่ะมันจะทำมีดจากสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงและทึ่งอีกอย่างคือมึงทำทำไม <laughs> โอ้โห คือเขาเนิร์ดมีดมากเว้ยแล้วแบบผมว่าทุกอันแม่ง effective หมดเลยนะไม่ใช่ effective สิคือมันใช้งานได้หมดเลยมันสามารถหั่นผักหั่นอะไรได้หมดเลยอ่ะแล้วแบบทุกอันมันทำมาจาก
ใช่
material ที่เราคาดไม่ถึงอ่ะอย่างทำจากไข่เงี้ยมันไม่ใช่เปลือกไข่นะเขาทำจาก ไข่ขาวอ่ะ เขาเหมือนเอาไปผสมกับแชมพูไปผสมกับอะไรไม่รู้แล้วก็ไปอบแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ผมดูไม่เข้าใจด้วยซ้ำอ่ะ
เออ
คือมันมีคอมเมนต์นึงในช่องของเขาว่าแบบ ทุกวันนี้มีใครรู้หรือยังว่าเขาทำวิดีโอ process เพื่ออะไรเพราะว่าไม่มีใครดูรู้เรื่องเลย <laughs> คือไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรของมึงวะมันเป็นคลาสเคมีดีๆอันนึงเลยอ่ะคือถ้าใครเรียนเคมีหรือว่าชอบเคมีอะไรเงี้ยก็ไปดูได้เลยนะคือผมว่ามัน Amazing มากเลยครับ
คือพี่เคยไปดูเลยแล้วแบบชอบมากตรงที่ จะเรียกว่าเขาเนิร์ดมีดก็ไม่ถูกอ่ะรู้สึกว่าเขาเป็นเนิร์ดคมมีดอ่ะคือทำอะไรก็ได้ให้แม่งคมอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
มีการลับแบบ เคยไปดูอันนึงคือทำเยลลี่ให้กลายเป็นมีดเว้ย
อืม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 
ก็คือไปทำเยลลี่แล้วก็ไปแช่แข็งแล้วก็ต้องเอามาลับอะไรอีกไม่รู้อ่ะหลายอย่างมากเลยใส่ส่วนผสมแบบ ส่วนผสม X อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้วก็
อืม
สุดท้ายเขาก็จะโชว์ให้ดูว่าแม่งคมจริงเว้ยเช่นแบบหั่นแตงกวาหั่นกระดาษให้ดู
ใช่ใช่ใช่
แล้วคำถามคือ
เออ
เราโลกเราได้อะไรจากสิ่งนี้วะพี่
ได้ความจรรโลงใจ
ได้ รู้ว่าเยลลี่ทำเป็นมีดได้
ตรงๆเมื่อคืนผมนอนหลับเพราะคลิปเขาอะพูดงี้ดีกว่า ผมดูเขาเป็น
เจ๋งว่ะ
ASMR เลย
เฮ้ยพูดถึง ASMR ผมมีอีกอย่างหนึ่งครับอันนี้ของ TikTok ครับ ผมไปเจอคลิปอันหนึ่งที่เป็น ASMR ที่สบายมากแต่ว่าไม่แน่ใจต้อง search ว่าอะไรเดี๋ยวลองไปหาให้ครับคือมันจะมี เภสัชกรของต่างชาตินะครับมานับยา ให้
เหรอ
เราฟังกัน แล้วมันเพลินมากอ่ะ จะเป็นเสียงแบบเทยาลงแบบลงถาดยาแล้วก็แบบนับแบบกล็อกแกลกกล็อกแกลกเทใส่ขวดปิดขวด
<laughs> เออดีนะดีนะดีนะเออเดี๋ยวผมไปลองฟังบ้างดีกว่า
สบาย สบายมากครับเป็นแบบ drug counting ประมาณนี้ครับมีใครมีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
เฮ้ยผมมีเรื่องนึง ผมไปเจอว่า
<laughs>
มีผู้ชายคนหนึ่ง เขากินกาแฟ2แก้ว
อะไรวะพี่
เฮ้ย เฮ้ยแต่เขาไปคาเฟ่คนเดียวปะ
เขาไปคาเฟ่คนเดียวเขาชอบไปคาเฟ่คนเดียวแต่ว่าเขาซื้อขนมปัง2ก้อนกินกาแฟ2แก้ว
หื ม เออเออแล้วเอ้ยมันทำไมอะทำไมอะแล้วกาแฟเหมือนกันป่ะพี่โจกาแฟเดียวกัน
อ๋อ
ไม่เหมือนกัน
ป่ะ
กาแฟอันนึงเป็นกาแฟเย็นอีกอันนึงเป็นกาแฟร้อน
เฮ้ยงั้นก็ผิดวิสัยเปล่าคือคนถ้ามันจะกินกาแฟสองแก้วมันควรจะสั่งเหมือนกันป่ะ
ผิดวิสัย ใช่
นั่นแปลว่าหรือเขาไม่ได้ไปคนเดียววะ
โอเคครับ
เขาไม่ยอมบอกอะเขาไม่ยอมบอก
สวัสดีครับ
เออเออเอออ่ะทุกคน
เราปิดรายการกันตรงนี้ไหมครับ
โปรดลงชื่อใน change.org รณรงค์ให้พี่ทันเปิดเผยตัวตน
ใช่ครับ ให้เปลี่ยนจากการถ่ายกล้องหลังมาเป็นกล้องหน้าสักทีครับ
<laughs> โอเคครับ
โอเคงั้นเท่านี้เนาะประมาณนี้ก็
ครับ
ติดตามรายการ Untitled Case Trace Talk ได้ทุกวันศุกร์นะครับ ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ